ทหารเมียนมายิงปืนครกเข้าใส่กลุ่มกะเหรี่ยงคะยาค่ะที่หมู่บ้านจ๊อกแปโยใกล้กับสะพานผาซองนะคะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับแม่น้ำสาละวินตรงข้ามชายแดนไทยด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ทหารเมียนมาสังกัดกองพันทหารราบที่134และกองบัญชาการกองพันทหารราบที่135ได้ทำการยิงปืนครกขนาด120 มม.โจมตีกลุ่มกองกำลังติดอาวุธกลุ่มกะเหรี่ยงคะยาขณะที่เข้าไปเคลื่อนไหวในพื้นที่หมู่บ้านจ๊อกแปโยใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำสาละวินสะพานผาซองส่งผลให้สมาชิกของกลุ่มพันธมิตรกะเหรี่ยงคะยาเสียชีวิต1นายและได้รับบาดเจ็บ2นายโดยในการโจมตีดังกล่าวของทหารเมียนมาได้มีการใช้เครื่องบินขับไล่ร่วมโจมตีด้วย ขณะที่พื้นที่ตรงข้ามบ้านดอยแสงตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนทหารเมียนมาได้มีการส่งเครื่องบินลำเลียงมาทิ้งเสบียงอาหารให้กับทหารเมียนมาสังกัดกองพันเคลื่อนที่เร็วที่510ที่ประจำในพื้นที่ดังกล่าวและถูกกองกำลังติดอาวุธกลุ่ม KA ทำการปิดล้อมจนทำให้ทหารเมียนมาไม่สามารถที่จะส่งเสบียงอาวุธและอาหารทางบกได้จนต้องส่งทางอากาศแทนค่ะ สำหรับผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาปัจจุบันก็อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน5พื้นที่รวม 7,167 คนค่ะ